คุณผู้ชมคะวันนี้ภรรยาของนายบิลลี่พอละจีรักจงเจริญพร้อมด้วยทนายความได้เข้าไปยื่นร้องขอต่ออัยการสูงสุดนะคะว่าขอให้สั่งฟ้อง 4 ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนายบิลลี่พอละจีรักจงเจริญค่ะความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในวันนี้หลังจากที่ DSI ได้มีคำสั่งเห็นแย้งกับคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะและทางทีมที่เข้าไปยื่นข้อเรียกร้องในวันนี้ก็ต้องการที่จะให้เร่งรัดการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายค่ะ นางสาวพิณภาพฤกษาพันธ์ภรรยาของนายพอละจีรักจงเจริญหรือบิลลี่แกนนำกะเหรี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยพร้อมด้วยทนายความและกลุ่มชาติพันธุ์เข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดในการพิจารณาสำนวนคดีฆาตกรรมนายบิลลี่หลังอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกับพวกใน 7 ข้อหาตามคำสั่งฟ้องของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI โดยเฉพาะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ทนายความระบุว่าหนังสือร้องขอความเป็นธรรมได้ขอให้ทางอัยการสูงสุดพิจารณาประเด็นที่กลุ่มผู้ต้องหาได้ควบคุมตัวนายบิลลี่โดยมิชอบด้วยกฎหมายก่อนหายตัวไปกระทั่ง DSI พบชิ้นส่วนกะโหลกของนายบิลลี่ในอุทยานแก่งกระจานและขอให้สอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ผู้ต้องหามีความพยายามเบี่ยงประเด็นซึ่งไม่เป็นความจริงและถือเป็นการแสดงเจตนาไม่บริสุทธิ์รวมทั้งยังปรากฏการคุกคามพยานกลุ่มชาติพันธุ์อย่างต่อเนื่องซึ่งถ้ามีหลักฐานชัดเจนจะยื่นขอให้ศาลถอนคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหา
ภายหลังจากเกิดเหตุ1วันก็คือ มีการปล่อยข่าวว่า มีคนเห็นบิลลี่ที่บริเวณหน้าวัดแก่งกระจาน ซึ่งทางตำรวจก็ไปสอบพยานที่ทางผู้ต้องหากล่าวอ้าง ก็ไม่มีใครพบเห็นบิลลี่เหมือนกัน มีการให้ข่าวว่า ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมีการไป ลอยอังคารในแม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็บริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งตามประเพณีของกะเหรี่ยงเนี่ย มันไม่มีการลอยอังคารหรือการลอยกระดูกนะคะ มันจะมีการให้ข่าวแบบนี้การทำลายน้ำหนัก ซึ่ง มันเป็นพฤติกรรมที่มันมีพิรุธ ค่ะ
ทางด้านภรรยาของนายบิลลี่กล่าวว่ายังคงมีความหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากอัยการสูงสุดและในฐานะครอบครัวผู้เสียหายต้องการให้ภาครัฐเร่งรัดการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายเพื่อปกป้องผู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิที่ทำกินและเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ถ้าเป็นไปได้ก็ยังมีกฎหมายที่คุ้มครอง คนที่มีสิทธิในที่ทำกินของตัวเองด้วยอะค่ะ ให้ ป้องกันไม่ให้ถูกกระทำ ในสิทธิของตัวเองนะคะถ้าผู้ใดทำผิดก็ควรที่จะได้รับการลงโทษตามกฎหมายอะ ไม่ควรปล่อยให้การลอยนวลนะคะ
ทางด้านอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานคณะกรรมการอัยการ กล่าวถึงขั้นตอนหลังรับเรื่องว่าจะส่งเรื่องให้สำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุด เป็นผู้พิจารณาพยานหลักฐาน ร้องขอให้สอบพยานเพิ่มเติม หากมีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถยกขึ้นพิจารณาได้ เช่นเดียวกับกรณีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาที่หยิบยกคดีขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง จากนั้นจะมีการทำความเห็นส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาเป็นขั้นตอนสุดท้าย